ประกาศ การสอบแข่งขันข้าราชการท้องถิ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั่วประเทศ หากพบเห็นการทุจริต แอบอ้าง เรียกรับเงินในการสอบแข่งขันเป็นข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แจ้งข้อมูลเบาะแสได้ที่สายด่วน ศูนย์ดำรงธรรม กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ คณะกรรมการกลางการสอบแข่งขันพนักงานส่วนท้องถิ่น ยึดมั่น สุจริต เที่ยงธรรม โปร่งใสในทุกขั้นตอนการสอบแข่งขัน เพื่อให้ได้คนเก่ง คนดี มีความรู้ ความสามารถ ร่วมสร้างสรรค์พัฒนาท้องถิ่นไทย